A lot of change. Been through a lot of pain. Things are not the same as they were here will all be okay. I'll move on each and every day.

ในวอรมาทีตอมมีเจ้าหญิงมีเจ้หญิงนี่แหล้น้าเราครับหน้าเราครับอ้อไอ้นุ่มาะ คุณาทำได้รับเีราเยดว้รจาะหูห้ารูแล้วหเจาะหูมห้ารูแล้วเ็บครับตันหมดละเกรป But we'll all will be okay, I move on each and every day The past is where it like way back like a year ago มันก็เกลืออยู่ดีก็เสียเกลื่อยมีเหรียญมีเงินนะครับจะเสียได้ตังค์ได้แต่เฮียอะไรบูนเลยสัตเหลือสูวบาทละเติมก่อนเติมทำไมวะแต่เติมมาให้มันมีอะไรในเครื่องหน่อยดิ่ะยังไม่ต้องหรอกไม่เล่นละเติมมันก็ไรสัตว์ไม่ได้ใช้เชื่อแล้วแล้งเคอร์เลนคือแล้งแพตตินัมด้วยนะโคตรโคตร